สรุปนะ เราลงรถเมล์จากตรงนี้ แล้วก็เดินเข้ามาที่ departure เดินเข้ามาปุ๊บ เราก็มาดูที่บอร์ดก่อน ว่าเขาบอกเคาน์เตอร์เช็คอินแล้วหรือยัง ถ้าเขายังไม่ได้บอก ก็ดูที่ area ก่อน บางทีเขาจะขึ้น area มาก่อน อย่างเช่น A B C ของเราเป็น area C A อยู่นู่น B แล้วก็ C D E ใช่ปะแต่ของเราเป็น C เพราะฉะนั้นเราก็มาป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่แถว C อ่ะปิดไฟทำไมอ่ะ แล้วทีนี้เราก็รอให้ตัวเคาน์เตอร์อ่ะมันเปิด มันก็จะโชว์ขึ้นมาว่าเคาน์เตอร์ไหนของเรามัน 201 ถึง 207 เราก็ไปที่เคาน์เตอร์ 201 ถึง 207 แค่นั้นเอง ตอนนี้เป็นเวลาตี 3:57 แล้ว มันจะขึ้น area ก่อน ตอนแรกอะเช็คอินมันจะยังไม่ขึ้น มันขึ้นที่ area C ใช่ปะเราก็ไปรอที่ C แล้วอีกสักพักหนึ่งอะมันก็จะขึ้นตัวเช็คอินเคาน์เตอร์ ของเราอัมสเตอร์ดัมก็ 201 ถึง 207 ทีนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่าเราจะไปเคาน์เตอร์ไหน เราก็ไปเช็คอิน แล้วนี่ก็คือ Area C 201 ถึง 207 ก็คือตรงนี้ ก็จะมีช่องพิเศษ ช่อง Baggage Drop Off แล้วก็ช่องเช็คอิน ถ้าเกิดว่าใครเช็คอินที่อินเทอร์เน็ตมาแล้ว เช็คอินมาเองแล้วอ่ะก็คือมาที่ช่อง Baggage Drop Off ก็คือมาแค่ drop กระเป๋าเฉยๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เช็คอิน ก็คือมาเช็คอิน แล้วก็ drop กระเป๋า มันก็คล้ายๆกันแหละเพียงแต่ว่ามันก็จะประหยัดเวลามากขึ้น กระเป๋าใบแรก 15 โลนะ ใบที่สอง 16.8
อ๋อเหรอมันดู
มันดูได้
หนักแต่ว่าไม่หนัก
เมื่อกี้จีกับออฟก็เช็คอินเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเขาไม่ถามอะไรเลยว่ะ
ก็โดยมากเลยเนี่ยเคาน์เตอร์เช็คอินมักจะเปิดล่วงหน้าประมาณ 3 ชั่วโมง รอบนี้เราอาจจะกังวลอยู่นิดนึง เพราะว่าเรามีการต่ออีก 2 รอบ คือเราไม่ต้องยื่นตั๋วอะไรเลยนะไม่ต้องปริ้นอะไรมาเลยด้วยซ้ำเพราะเราแค่ยื่นพาสปอร์ตไป แล้วเขาก็จะให้เรียกว่ากระดาษยาวๆ คือ boarding pass มาใช่ไหมแต่เรามีการต่อเครื่องบินอีก 2 รอบ เราก็กังวลว่าเราจะได้ boarding pass ของอีก 2 รอบมาหรือเปล่า หรือว่าเราจะต้องไปเคาน์เตอร์อีกหรืออะไรเงี้ย ปรากฏว่าเราได้ boarding pass มาของทั้ง 3 เที่ยวบินในครั้งเดียวเลยโดยที่เขาไม่ได้ถาม เนี่ยคือรายการเที่ยวบินทั้งหมดของเรา ถ้าไล่จากข้างบนสุดนะ ก็คือเราเริ่มต้นจากวอร์ซอ เสร็จแล้วแล้วก็ไปต่อเครื่องที่อัมสเตอร์ดัม เป็นการ transit เฉยๆ ภายในเขตเชงเก้นด้วยกัน เหมือน transit ในประเทศไทยอ่ะ ก็คือจะถ้าปกติแบบนี้จะไม่มีตม.แต่เที่ยวบินที่ 2 ก็คือจากอัมสเตอร์ดัมไปที่ฟองโจวป่าวะ
กวางโจว
แต่ต้องมีตม.แน่ๆ เพราะว่าเป็นการออกจากเขตเชงเก้น ฉะนั้นเวลาใครที่ขึ้นเครื่องบินกลับเลย ก็คือจากประเทศในเชงเก้นกลับไทยเลยเนี่ย ก็จะเจอตม.เลย แต่อันนี้เที่ยวบินแรกเราน่าจะยังไม่เจอนะ เพราะว่าเป็นในเขต แต่เที่ยวบินที่2อ่ะ อัมสเตอร์ดัมไปกวางโจวเนี่ยน่าจะต้องเจอ แล้วก็เที่ยวบินสุดท้ายก็คือเราไปลงกวางโจวเสร็จแล้วก็ต่อเครื่องระยะสั้นไปที่โซลเกาหลีใต้เลย โดยปกติอ่ะถ้าจะมีคนถามว่าคุณมีตั๋วขากลับหรือเปล่าเนี่ยมักจะนะเป็นสายการบินต้นทางเลย แต่รอบนี้อย่างที่บอกอ่ะขึ้นเที่ยวบินแรกเป็นสายการบินระยะสั้น ถ้าจะถามก็ควรจะเป็นตรงจุดนี้ กลายเป็นว่านี่เราไม่ได้โดนถาม ฉะนั้นจุดของตม.เชงเก้นขาออกเนี่ยจากอัมสเตอร์ดัมไปกวางโจวเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีถามไหม เพราะว่ามันเป็นออกแล้วไงเขาก็ไม่น่าจะสนใจ เพราะเราได้ตั๋วมาแล้วอะปกติคือเขาถามเพราะว่าถ้าคุณไม่มีขากลับเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ขึ้นเครื่องไง แต่เราตั๋วเนี่ยถืออยู่เนี่ยก็คือเรามีแล้ว
แล้วเวลาเราซื้อตั๋วเราซื้อตั๋วครั้งเดียว เพราะฉะนั้นกระเป๋าอ่ะมันก็จะ check through ผ่านไปที่กรุงโซลเลย ไม่ต้องไปแบบว่าอัมสเตอร์ดัมไปรับกระเป๋า ไปกวางโจวรับกระเป๋าเนี่ยไม่ต้องก็คือ check through ไปที่กรุงโซลเลย แนะนำก็คือให้ถาม make sure กับเขาอีกทีนึงว่าเอ้ยกระเป๋าว่ามันจะ check through ไปที่โซลเลยใช่ไหมเขาก็บอกว่าใช่โอเค สบายใจ จากวอร์ซอไปอัมสเตอร์ดัมไม่ต้องผ่านตมนะ พอเราไปถึงอัมสเตอร์ดัมปุ๊บเรากำลังจะขึ้นเครื่องอ่ะมันต้องผ่านตมแต่ทีนี้พอไปที่กวางโจวก็ไม่ได้มีอะไร เพราะว่าเราแค่ไปพักเครื่องไป transit เฉยๆเขาไม่ได้ผ่านตมอยู่ดี
ผ่านผ่าน เคยไปต่อเครื่องที่จีนอยู่ครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเพราะเรา transit
เดี๋ยวเราก็จะไปที่ security check ผ่าน security check ตรงนี้มาเรียบร้อยแล้ว
สิ่งที่ต้องควรระวังในการผ่าน security check ก็คือเขาก็ตรวจทั้งคนทั้งของใช่ไหม อย่างแรกเลยก็คือของเหลว ต่อชิ้นต่อขวดห้ามเกิน 100 ml ถ้าเกิดมีหลายชิ้นก็แพ็คใส่ถุงซิปล็อกเขามีรูปบอกอยู่ แล้วก็อย่างที่สองก็คือพวก power bank ห้ามเกิน 32,000 ที่ต้องระวังมากอย่างหนึ่งคือพวกของมีค่าชิ้นเล็ก ๆ เห็นบางคนมีนาฬิกา มีสร้อยคอ มีมือถือ อะไรอย่างนี้ก็คือให้รวมใส่ในกระเป๋าเป้ของเราไปเลย เพราะว่าเห็นมีคนแบบต้องถอดมาใส่ในตะกร้า เขาจะให้เราเอากระเป๋าวางบนตะกร้า คือมีนาฬิกา มีอะไรนี่ถอดวางในตะกร้าหมดเลย มันก็คงไม่มีใครขโมยหรอก แต่ว่ามันเสี่ยงในการที่จะลืมเพราะเคยแล้ว มือถือพาสปอร์ตอะไรพวกนี้ก็ใส่ในเป้นี้ไปเลย แล้วก็วางใส่กระบะไปเลยอะไรอย่างนี้ แต่เห็นคนอื่นแยกออกมาวางวางวางมันก็ไม่จำเป็นไง เพราะว่าสิ่งที่เขาให้แยกออกมามีอย่างเดียวคือถ้าเรามีโน้ตบุ๊กหรือมีแท็บเล็ตอันใหญ่อะก็จะต้องแยกออกมาวางข้างนอกต่างหาก
ตอนนี้คือเราผ่าน security check มาเรียบร้อยแล้ว พอเข้ามาปุ๊บ เราก็มาดูที่บอร์ดอีกทีหนึ่ง เพราะบอร์ดเขาจะบอกว่าเราจะต้องไป gate ไหน แต่จริงๆแล้วเขาบอกไว้ในตั้งแต่ boarding pass แล้ว แต่เราก็มา confirm อีกทีหนึ่งไง เพราะว่าบางที gate มันเปลี่ยนได้นะ ทีนี้ของเราอ่ะก็คือเป็นอัมสเตอร์ดัมก็คือ gate ที่ 32 ของเรา gate 32 เราก็มาดูที่ตรงนี้ 32 ใช่ไหมก็ไปทางซ้าย จากวอร์ซอจะไปอัมสเตอร์ดัม สังเกตว่าเราไม่ผ่านตมเลยนะ เราผ่าน Security Check มาแล้ว แล้วก็นี่ก็คือหน้า gate เลย ไม่มีตม นั่ง KLM นะ ไปต่อที่อัมสเตอร์ดัม
Just before landing, I'll come back with the arrival information, and for now, I wish you a very pleasant flight on board.
ล้อหมุน
A very good morning, dear passengers.
One, two, three. ตรงนี้ก็คือเป็นเคาน์เตอร์เช็คอิน แต่เราจะหาผ่านเข้าตม.อ่ะทางไหน ใน boarding pass น่ะมันเขียนบอกว่า
เกรด E9
gate E9 เราก็เดินไปตาม gate ไง ใครที่อยู่ gate E ก็เข้ามาทางนี้ เข้ามาแล้ว อ๋อ นี่ไง security check เดี๋ยวปิดวิดีโอได้แล้วนะ ผ่านตม.ขาออกมาเรียบร้อยแล้ว
ถามแค่ว่าจะไปไหนแล้วก็บอกว่า South Korea
แล้วเขาก็บอกว่ามาด้วยกันไหมเออ มาด้วยกันก็มานี่ เอาพาสปอร์ตมา เสร็จปุ๊บแล้วให้ออฟสแตมป์ลายนิ้วมือ ออฟก็ลายนิ้วมือไม่ค่อยดี แต้มแล้วแต้มอีกก็ไม่ได้ เอาไปเถอะไปเอาไปเถอะ
เอาไป
ที่ก็เลยบอกว่าเอาเราด้วยไหมไม่ไม่ไม่ไปเลยไปเลย พาสปอร์ตของเธออยู่นู่นไป ประมาณนี้
ใช้หลักการมาหลายคนตรวจคนเดียว
หลังจากที่ผ่านตม.มา เราก็ดูที่ boarding pass ว่าของเรา gate อะไรของเรา gate E E9 เราก็ไปตามป้าย E9
เที่ยวแรกเป็นสายการบินฝรั่งต่อไปนี้จะเป็นสายการบินจีนทั้งสองเที่ยวเลย
เราต้องมาดูบอร์ดตรงนี้ก่อนของเราบ่ายโมง 35กวางโจว CZ 03 08 Please go to gate E 24ใน boarding pass อ่ะ มันบอกว่า E9 เราก็แบบมั่นใจเลยไง ไม่ดูบอร์ดอะไร เพราะใน boarding pass มันเขียน E9 แล้วก็มุ่งหน้าไปเลย E9 พอไปถึง E9 ปุ๊บเราก็นั่งแหมอ๋อโอเคถึงแล้ว เกือบจะนั่งหลับไปแล้วอะถ้าหลับไปแล้วนี่คือหลับเลยนะ
ถึงว่าตรงที่เรานั่งรอเนี่ยมีคนดำเยอะจังไอ้คนดำทำไมไปจีนเยอะจังวะ
ไปเออเออ
เดี๋ยวนี้จีนเขานำเข้าแล้วเหรออะไร
เออ
คือสรุปว่า boarding pass ที่บอกเที่ยวบินมาล่วงหน้าของเรามันได้มาตอนเที่ยวบินหนึ่งไงเราต้อง double check อีกที
E 24ต่อไปนะ เราจะต้องไม่เชื่อใจ boarding pass เราจะต้องมาดูบอร์ดทุกครั้ง ตอนนี้ก็มาถึง gate 24 แล้วอย่างปลอดภัย และทันเวลา ตอนนี้บ่ายโมง เครื่องจะออกบ่ายโมง 35 นี่เขาก็เข้าแถวขึ้นเครื่องกันแล้วนะ
เราเป็นเด็กหลังห้องขึ้นทีหลังข้อเสียของการขึ้นทีหลังคือช่องใส่กระเป๋าก็อาจจะถูกคนอื่นชิงไปก่อน
แต่เราไม่ค่อยได้ใส่อยู่แล้วไง เราใส่แค่ล็อกเดียว กระเป๋าเราไม่ได้ใหญ่ไง ของบางคนมันเป็นกระเป๋าลากอ่ะ มันใหญ่อ่ะ เขาก็จำเป็นจะต้องรีบขึ้นไปจับจองนิดนึง
กระเป๋าใส่ของมีค่าหอบต้องอยู่กับตัวจะไม่ใส่ข้างบนเด็ดขาด
จะขึ้นเครื่องแล้วจากอัมสเตอร์ดัมไปกวางโจวที่นั่งก็ได้หมอนผ้าห่ม หูฟัง มาตรฐาน ความกว้างเข่า ยาวมาก
ที่สำคัญ
มีจอ
ร้อน
ภาษาอังกฤษด้วย อุ้ยชัดแจ๋วเลยอ่ะ ของ China Southern ขาแรก อาหารตอนเช้าก็ อุ้ยเขามีให้เลือกด้วยนะ ปิดฝาก่อนที่จะผัด จะถึงแล้วนะ ลงแล้ว ถึงแล้วกวางโจว ออกมาปุ๊บก็ตามป้าย transfer เพราะเราไม่ได้จะเข้าเมือง เราจะ transfer ไปต่อยังเมืองโซล ตามป้าย transfer ไป ตามป้าย transfer ต่อไป Health Quarantine ไอ้ยาอะไรวะ มันคืออะไร
Please show the Customs Health Declaration QR code.
เขามีการให้ Health Quarantine Registration ลงเครื่องแล้วก็เดินออกมาจากตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็น arrival หรือว่า transfer ก็คือต้องเข้าทางนี้ Health Quarantine ลงทะเบียน แต่ทีนี้เราไม่ได้ลงทะเบียนมา สแกน QR ตรงนี้ เพื่อที่จะเข้าเว็บที่สนามบินเขาก็มี Wi-Fi ให้ด้วยก็คือ ID นี้แล้วก็ password อันนี้ แล้วก็ลงทะเบียนไปตามนี้ เราตอบ no แล้วก็ exit เพราะเราจะ transit transfer
เออไม่ได้เข้าประเทศเลย
อ่ะ กรอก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 ไปปุ๊บ ก็กดอันนี้
ลองใช้ดูก่อน
ถ้าไม่ได้ค่อยมาลงใหม่ ให้โชว์ your health declaration code เข้าทางไหนล่ะ
请对准镜头。
ออฟก็ผ่านมา คือสแกนตรงนั้นเสร็จปุ๊บ แล้วก็ของเรา transfer มาทางนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตรวจพาสปอร์ตก็คือทางนี้
ในป้ายนี้เขาบอกเลยนะ อยู่ได้24 ชั่วโมง
ตรงนี้ก็มีตรวจพาสปอร์ตผ่าน security check ไม่ได้จะเข้าประเทศนะเนี่ย โอ้โห อย่างเข้าประเทศนี่ถ้าเกิดว่าเข้าประเทศนี่ไม่แบบว่าเอาทั้งตัวไปสแกน <laughs> ผ่านตม.คือตม.ไม่ใช่ว่ามาตรวจพาสปอร์ตแล้วก็ปั๊มตาที่พาสปอร์ตนะไม่ใช่นะ คือเขาตรวจทำไมก็ไม่รู้นะ ก็คือตรวจว่ามีตั๋วเครื่องบินตรงไหมก็ตรวจไปตรวจเสร็จปุ๊บ ตรวจกระเป๋าก็ตรวจพาสปอร์ตอีกทีนึงเอาตรวจหลายรอบมากเลย เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินเข้ามาที่ gate ได้เลย ไม่ได้ต้องมีวีซ่าใดๆ
คือพอเจอพวกตรวจกระเป๋าพวกเนี้ยเรามักก็จะระแวงกันตลอดเพราะว่าของจะถูกค้นออกมากระจายใช่ไหมในบางครั้งโดยเฉพาะแบตเตอรี่เขาจะระแวงเป็นพิเศษฉะนั้นก็เลยคิดว่าถ้าลดความเสี่ยงเราถูกค้นออกมาหมดเลยนี่ลดความเสี่ยงว่าจะมีของอะไรหายหรือเปล่าก็คือเราก็เอาไอ้ที่เสี่ยงอ่ะมักจะเป็นแบตเตอรี่เนี่ยหรือพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยรวมไว้ที่เดียวกันให้หมดเลยแต่ว่ามือถือเนี่ยไม่ต้องระแวงเพราะว่าบางทีอยู่กับตัวแล้วเราก็เอาวางใส่กระบะไปเลยใช่ไหมก็ไม่ต้องระแวงก็คือใส่กระเป๋าไปเลยคือรวมไว้ที่เดียวกันให้หมดเพื่อป้องกันการหาย แต่ว่าไอ้ที่เสี่ยงเสี่ยงอย่างแบตเตอรี่ power bank เนี่ยเขาจะถามตลอดก็รวมไว้ในถุงหรือกระเป๋าใบเดียวกันไปเลย ฉะนั้นพอตรวจเสร็จปุ๊บของก็ไม่กระจายก็ลดความเสี่ยงในการหาย
ทีนี้เราก็มาดูที่บอร์ดของเรา CZ 3061โซล gate A169 เดี๋ยวนะ gate มันมีถึงเลข 169 ได้เลยเหรอ พอเดินเข้ามาตรงนี้ก็เขียนว่า 152ถึง173 ไปทางซ้ายอ่ะเราก็ตามป้ายไปทางซ้าย ตามป้ายไปของเรา A169 อ่ะก็ตามป้ายไป เที่ยวสุดท้ายแล้ว จากกวางโจวไปโซลรอบสุดท้ายแล้ว ในที่สุด
ใกล้จะถึงแล้ว
หวังว่ากระเป๋าของเราจะตามเรามาด้วยนะ ต่อหลายรอบมากอ่ะ จะตามเรามาได้ไหม มื้อสุดท้าย ออกแนวราดหน้าไก่เหรอ กระเป๋าจ๋าตามแม่มาแบบสมบูรณ์แบบนะจ๊ะ ถึงแล้วจ้า โซจ้า อุ๊ยแต่กลัวตม.มากเลยจ้า ผ่านตม.มาแล้ว แล้วก็มาดูช่อง baggage claim ว่าเราจะรับกระเป๋าช่องไหนของเราเครื่องลงบ่าย 3:25 CZ 3061มาจากกวางโจวก็คือไปที่สายพาน 13 เลข 1 ถึง 14 อยู่ทางนี้ เราก็ลงมา 13 เอ้ย มาพอดีเลย โดเรมอน ครบล้อไหม โอ้ ครบ ครบด้วยนี่ จีไม่ได้ wrap จีไม่ได้ล็อกใดๆทั้งสิ้นเลยนะ เพราะมันหักมาตั้งนานแล้ว ก็เลยไม่ได้ล็อกขี้เกียจช่างมัน
อันนั้นหรือเปล่า
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร อุ้ยแต่ว่า <laughs> ดูมันเป๋ๆนะเนี่ย คนที่สอง อยู่ดีไหมจ๊ะ อะไร อุ้ย นี่อะไรอ่ะ
อ่า
อุ้ยทำไมบุบอ่ะ มันเหมือนโดนความร้อนอ่ะ ดูดิ อุ้ยนี่ก็แตกอ่ะ ไม่แตกก็บ้าแล้ว ผ่านการโยนมาตั้ง3เที่ยวบิน เอ้ยไม่ใช่3นะ
อ๋อ
6 ครั้งนะ เพราะว่าเราเปลี่ยนเครื่อง3เครื่องใช่ป่ะ มันก็ต้องเอาขึ้น เอาลง เอาขึ้น เอาลงไง
ก็ขอแค่ร้อยเอ้ยแต่ว่าเขียนมันอ๋อเอออ๋ออ๋อร้อยยังได้
โห ล้อยังอยู่ใช่ไหม ล้ออยู่ครบ ยังเข็นได้อยู่แต่ว่ามันขลุกขลักเนาะ มันขลุกขลักขลุกขลักอะแต่อันเนี้ยเกือบแตกอะ ดูดิ มันเป็นรูด้วยอะ